สวัสดีครับ วันที่ 13 ตุลาคม 2564 นี้ กระทรวงอว.จะจัดงานสักการะ รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของล้นเกล้ารัชกาลที่ 9 และนอกจากนั้นก็จะมีกิจกรรมจิตอาสาต่างๆ เพื่อที่จะเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ท่านทรงมี คุณูปการกับ กระทรวงอว.ของเรา มากมายล้นพ้น เช่นท่านเป็น บิดาของนวัตกรรมประเทศไทย ท่านเป็นบิดาของ การวิจัยประเทศไทย ซึ่งเราเทิดพระเกียรติท่านอย่างนั้นนะครับ นอกจากนั้นพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ท่านเสด็จพระราชดำเนินพระราชทานปริญญาบัตรแทบทุกมหาวิทยาลัยในประเทศไทยมาแล้ว แล้วก็ท่านทรงมีพระมหากรุณาธิคุณบางครั้งก็เสด็จมาเปิดตึก ต่างๆในมหาวิทยาลัย ร่วมกับพระราชวงศ์ทั้งหลายตลอดรัชสมัยของท่าน พวกเราชาวอว.ทั้งหลาย รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของล้นเกล้ารัชกาลที่ 9 ตลอดไป ดังนั้นเนี่ยในวันที่ 13 ตุลาคม ที่จะมาถึงในเวลาไม่ถึงอาทิตย์นี้แล้วนี่นะครับ เวลา 8:30 น.เราก็จะ พร้อมกันทุกที่นะครับ ทั้งที่กระทรวงอว.ที่ผมเป็นประธานในพิธี และก็ในหน่วยงานอื่นๆ ของกระทรวงประมาณ 200 แห่งนะครับทั่วประเทศ อันนี้ก็ย่อมนับถึงมหาวิทยาลัย 150 แห่งด้วยนะครับ เราตั้งใจที่จะทำให้สาธารณชนได้เห็นว่าเป็นการรวมใจกันของทุกหน่วย เราก็จะทำพิธีถวายบังคม นะครับ แล้วก็สักการะบูชาพระบรมรูปของล้นเกล้ารัชกาลที่ 9 นี้นะครับ และจากนั้นก็จะเป็น งาน จิตอาสาต่างๆนะครับ เรายังมีกิจกรรมออนไลน์ด้วยนะครับ เราจะจัดทำโพสต์ น้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณนะครับ แล้วท่านทั้งหลายเนี่ย ช่วยกันโพสต์ภาพนี้ ผมคิดว่านี่จึงจะเหมาะสมกับพวกเราที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณของล้นเกล้ารัชกาลที่ 9 มาตลอดเวลา 70 ปี ขอให้เราได้พบกันได้ร่วมกันทำกิจกรรมในวันที่ 13 ตุลาคม 2564 ครับ ขอบคุณครับ